ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นค่อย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 ซื้อร้านนี้อยู่ใจเย็น ใจเย็นอย่าใส่อารมณ์อย่าใส่อารมณ์ สบายดีสบายดีสวัสดีครับมื้อนี้เดินทางมาจาก จังหวัดสกลนครนะครับเข้านครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็ต่อรถไฟ ลาวจีนนะครับมาฮอดแล้วนะฮะที่นี่วังเวียงนะครับผมมาทุกครั้งเลยนะครับตัวนี้คือจันทรานะครับก็เป็นสถานที่ที่มื้อนี้เฮาจะมานอนพักผ่อนกันนะฮะเสาสองห้องกับน้องปราดนะครับมื้อนี้เฮาก็ได้เอารถจักรมาพร้อมคันนี้อยู่ เป็นออโต้นะ180,000 180,000กับประมาณ200-300นี่แหละต่อมื้อนะครับแล้วก็มีห้องพักนี้ก็อยู่ที่ประมาณ200,000 200,000 250,000ประมาณนี้ก็ถือว่าบ่แพงตีเป็นราคาก็อยู่ประมาณ300 200กว่าบาท300กว่าบาทก็ถือว่าราคาถูกแต่มื้อนี้เราจะพาน้องปาดนะครับเดินทางไป ท่องเที่ยวชมเมืองวังเวี่ยงเคยมา
นี ไปเที่ยวบอกเคย
แล้วนี่เคยมาแล้วนี่
ครั้งแรกที่มาเยือนแล้วทุกคน
<laughs> อันนี้ได้มาแล้วเนาะจะเป็นเทื่อแรกของเพิ่นที่เพิ่นได้มาเดี๋ยวจังไดเฮา
<laughs> แม่นแล้วครั้งแรกของเฮา
เบิ่งน้ำมันก่อนแล้วเฮาไปเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็เฮาค่อยไปเลาะเมืองวังเวียงกันนะ
แม่น ปะ
ไปเบิ่งก่อนนะ
โอ้ติดมั้งเนาะค่ะคักเนาะ
โอ้ได้อยู่2 ขีด2 ขีด
อืม
ขีดปะ
ไปไปไป
โอเคครับเดี๋ยวเฮาออกจากจันทราก่อนนะครับกะตรงไปนี่จะเข้าไปในเมืองปาด
อืม
ตรงไปนี่จะเข้าไปในเมืองปะเข้าไปเบิ่งบรรยากาศกันนะฮะน้องปาดบ่เคยมาครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสพามา ฮอดแล้ววังเวียงนะครับการที่เดินทางมาที่วังเวียงสิ่งที่เจ้าสีพลาดบ่ได้เดี๋ยวจะต้องซิมนี่
โอ้
กินบ่ลองมึงวะข้าวจี่อันนี้เป็นข้าวจี่วังเวียง
อยากเยอะล่ะ
วังเวียงนี้มีข้าวจี่ที่เป็นเอกลักษณ์นะแซ่บนะ
อ๋อหาหลายเนาะ
เดี๋ยวเฮาพาไปกินอีกมองหนึ่ง
โอเค
อันนี้ก็ไหลกันให้เบิ่งบรรยากาศซื่อๆนี่คือเมืองวังเวียง
อืม
เมืองวังเวียงเดี๋ยวอาจจะต้องเลี้ยวขวาไปกินข้าวจี้กันก่อนปะ กินข้าวจี้กันก่อนซิมข้าวจี้เบิ่งจัก ปั้นหนึ่งเลี้ยวนี้มั้ง เดี๋ยวนี้แหละโอ้เบิ่งเอารถปาดเป็นจังได
งามเนาะ
เป็นจังไดวังเวียงงามเดี๋ยวมื้อนี้เฮายังได้ทั่วกันเบิดมือแหละเดี๋ยวจังไดอาจจะพาไปใส่นั้นกะ
งาม
ตามมาโลด
โอ
ซ้อนท้ายกันมาโลดเอ้าดีใจว่าได้มาวังเวียงละ
เย่ดีใจแล้วเนาะ <laughs> แม่น
นะบ่คิดบ่ฝันว่าจะได้มาเนาะ
คิดว่าสิอยู่แต่สกล
มาฮอดวังเวียงแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศที่มันแปลกหูแปลกตาว่ามันเป็นเมืองท่องเที่ยวอ่ะ
อืมเนาะ
นะเป็นเมืองท่องเที่ยวรถเช่าร้านรถเช่านี่ก็หลายฝรั่งโฮดำโฮแดงมีเบิร์ดนะครับ
นักท่องเที่ยวหลายหลาย
แล้วก็อันนี้ก็เป็นร้านสำหรับนักท่องเที่ยวเดี๋ยวเฮาพาน้องปาดไปกินข้าวจี่วังเวียงก่อนนะครับ
เอองามเนาะ
งามวะ
ร้านเออรุ่งนครวังเวียง
โอเค เดี๋ยวเบิ่งข้าวจี่สูตรวังเวียงที่บ่คือไผ่ในสปป.ลาว
อืม
นะไปเบิ่งกันเป็นกระทะคล้ายๆกับโรตีนี่เอาน้ำมันลงไป
ว่าขายโรตี ขายโรตีอยู่เนี่ย
<laughs> เอาน้ำมันลงไป
ขายโรตีขายข้าวจี้
ฮะ
ที่ว่าอันขายโรตีก็โรเอ็ดโรตีนะบ่หม้อโรตี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หม้อโรตีหม้อแซนด์วิชอันเดียว
ใจเย็นใจเย็นค่อยซื้อร้านนี้อยู่ใจเย็น
บ่เป็นเด้อบ่เป็นเด้อ
ใจเย็นอย่าใส่อารมณ์อย่าใส่อารมณ์
เป็นเด้อบ่เป็นเด้อสู้ก็บ่เป็นเด้อ
อย่าใส่อารมณ์อย่าใส่อารมณ์ อย่าใส่อารมณ์กับนักท่องเที่ยว แล้วร้าน
บ่ได้ว่าใส่อารมณ์ได้นี่
ว่า
บ่ได้ว่าซีเรียสได้นี่
ซีเรียสเลยถ้าค่อยได้ยินเจ้าเว้าค่อยซีเรียส
คอยซีเรียสอ่ะ
บ่ได้ซีเรียสกันบ้า
เออเจ้าบ่ซีเรียสแต่ที่เฮาซีเรียสเนาะ
ที่ว่าหายบ่ได้หาย
หายเจ้าเว้าคือหายเจ้าอย่าเปลี่ยนหน้า
บ่ได้หาย
ค่อยบันทึกตลอดเลย บ่ฮู้แหละค่อยบันทึกวิดีโอตลอดค่อยจะเอาตามนี้ที่ค่อยเห็น
บ่ได้หายเลย ใจเย็นเย็น
เจ้าน่ะใจฮ้อน
ขายของนะ
เจ้าน่ะใจฮ้อน ค่อยขอบันทึกเรื่องเล่าเอาไว้นะฮะที่วังเวียง กะย้างเข้ามาก็เห็นเจ้ายิ้มอยู่ค่อยก็เข้ามานะที่เข้ามานะที่เข้ามาเฮาก็คือ มีสิ่งดีๆนะเฮาจะเข้ามากินข้าวจี้วังเวียง
นำเสนอเนาะอาหาร
นำเสนอ ผู้ที่ตามเข้ามาเขาจะตามเข้ามาที่วังเวียงก็เพราะว่าอยากจะมาซิม signature ของวังเวียงเฮาก็ต้องเลือกเอาจากร้านหนึ่งแล้วมื้ออื่นเฮาก็จะมากินที่ร้านใหม่ แต่อารมณ์ในการต้อนรับมัน ที่เฮาได้ยินนะ ตามนั้นได้ยินที่เข้าคลิปเลยพี่น้อง นะ บ่ได้ใส่ร้ายบ่ได้เว้าหยังเข้ามีแต่สิ่งดีๆที่จะมามอบให้ เอา FC ท่านใดเข้ามานะ ร้านเจ๊เขากะนี่เลยนี่คือข้าวจีวังเวียงนะครับก็ขออนุญาตที่ผมอาจจะเว้าแห้งไปหน่อยจักหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าผมก็ รับบ่ได้อ่ะ <laughs> กับกิริยาที่มันบ่ดี แต่บ่เกี่ยวกับเจ้าเด้อ บ่เกี่ยวกับเจ้าเด้อบ่เกี่ยวกับเจ้า กะที่เว้าก็คือนี่คือข้าวจี้นะข้าวจี้สิ่งที่เฮาอยากจะมาถ่ายทอดให้เบิ่งนะ ข้าวจี้วังเวียงนี้ที่เพิ่นว่ามันสิคือโรตีกะแมนมันสิคือหยังกะแมนแต่ว่ามันเป็นสูตรของวังเวียงที่เขาเอ็ดจังสีอยู่แล้วอยู่เมืองอื่นเขาบ่เอ็ดจังสี
ซอสนี่ใส่ครกบ่
เอาเจ้าจัดใส่มาครกเลย เราใส่อารมณ์จังสีตลอดบ่
กะบ่ได้ใส่
เออ เอาได้ละได้ละโอเคเดี๋ยวเราไปซิม เดี๋ยวไปซิมน้ำซองนะ
โอเค เท่าไหร่
45,000 2 15 15 45,000กะขึ้นไปตามเรทราคานะขึ้นไปตามเรทราคา
กี้กับ40
แต่กี้กะ40,000 30,000เข้ามาตั้งแต่25,000 <laughs> มาแต่25,000นะ โอเคฮะมาลองมาชิมร้านนี้เบิ้งนะครับจะถือได้ว่า ยิ้มแย้มแจ่มใสนะแม่ค้าเป็นกันเองนะครับไป แต่ข้างๆข้างๆเข้าบุหู <laughs> ไป เออ น้ำซองขึ้นหลายเอาเก่า อ่ะสะพานมองนี้เฮียล่ะ เอาสะพานมองนี้เฮีย ป้า
อ้าวไม่เห็น
ฮะไปเบิ้งเด้อไปเบิ้งเด้อ
อ้าวค่ะแท้
สะพานเฮีย เอานี่คือบรรยากาศน้ำซอง ฮะ เออน้ำขึ้นหลายฮะล่ะ
น้ำหลายฝนตกเด้
น้ำขึ้นหลายฮะล่ะ
อืม
ปาด ตอนไอ้มาแล้วไหนซ้ำเข้าเนี่ย แล้วก็ขัวไม้อยู่นี่เนี่ย เขาสร้างไม่ไหม้เลยนะ โอ้ไปละ <laughs> บอกว่าเขาจะสร้างคู่ปี
น้ำมันพัดไป โอ้บอก
ช่วงมรสุม พังไปเอง มรสุมจะพังไปเองแล้วช่วงหน้าแล้ง หน้าหนาว ฝนแล้วก็หนาวหนาวนี่เขาก็จะสร้างใหม่ สร้างใหม่ปริมาณน้ำลดลงเขาก็จะสร้างใหม่ตอนนี้น้ำไหลยังแห้งเลย เขาก็จะเห็นหุ่น นักท่องเที่ยวขี่เรือปูด เป็นสะพานเก่า ซึ่งแต่ก่อนเขาสิเก็บเงินค่าผ่านท่านค่าผ่านสะพานแต่ตอนนี้เขาบอกเก็บแล้ว เพราะว่ามีสะพานที่มันเป็นเหล็กอย่างดี เกิดขึ้นอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะแต่ตัวนี้เขาก็ยังปล่อยให้ใสอยู่ให้หมดเฉพาะมอเตอร์ไซค์เด้อ ให้เฉพาะมอเตอร์ไซค์เสาสายมือเบิ้งเหรอ
บ่ได้
สุดยอดเลยอ่ะน้ำซ่องยังหลายเลยฮะ น้ำซ่องก็ยังหลายเลย
สบายดีน้ำซอง
ทางกะยังคือเก่าเพราะว่า เขาย้ายทางออกไปแล้วแถวนี้มันจะเป็นโรงแรมซะส่วนมากโรงแรมร้านอาหารนะโรงแรมนี่ข้ามอีกสะพานหนึ่ง
โรงแรมละ
สะพานนี้จะเป็นสะพานไม้
สะพาน ไหม
สะพานไม้ระนาดเอก เสือบ่
มันทะเล
สะพานไม้ระนาดเอกมันก็จะดังกรุ้งกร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 ังเนี่ย <laughs> สะพานไม้ระนาดเอกฮะ
เออ หักเนาะ
สะพานไม้ระนาดเอก
ข้ามสะพานไม้แล้วก็สะพานเหล็ก
เข้ามาช่วงหน้าฝนโอ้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 โยโอ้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  โอเคเดี๋ยวเรา ข้ามฝั่งมาเลี้ยวขวานะเราซื้อข้าวจี้มาเมื่อกี้นี้ ซื้อข้าวจี้มา เขามาซิมข้าวจี้ พาน้องปรารถนามาซิมข้าวจี้นะฮะ ตอนนี้ก็มีร้าน กับข้าวร้านขายของไล่กันเลยปาดเลย ปาดเคยเห็นว่ารถยังนี่
บอ
นี่ buggy car นี่
อ๋อ
buggy car โอ้ buggy car buggy car หมดเลยพุ่นอ่ะโอ้ buggy car ทั้งหมดเลย
เอามากินข้าวอะไรเนาะ
เอ๊ะรู้สึกว่าสิมี FC เฮาเอส buggy car อยู่ร้านใดเฮาก็ลืมไปละ อันนี้ร้านยังนี่ร้านทิว
ชิว
เฮาก็ลืมซื้อไป เพิ่นเห็นเหล้าอยู่
ร้านครัวคำใส
เห็นเหล้าอยู่อันร้านอาหารโอ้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 อย่าพึ่งเด้อลูกผีเด้อรถยนต์นะโอ้โอ้ขี้ตมขี้ตมพุ่นอ่ะข้างบนแลน <laughs> โอ้ย my god นี่ฮะน้ำปาดน้ำมันจะไหลลงไปน้ำซ่องเนี่ย
อืม
น้ำซ่องก็เลยหลายช่วงนี้ น้ำซ่องหลายหลาย
น้ำน้อยน้ำใหญ่ไหลลงแม่น้ำซอง
น้ำซ่องย่างหลายเลยอ่ะ
เลยให้น้ำซองหลาย
แม่น้ำซองแม่น้ำซองแม่น้ำสองแม่น้ำซอง
อ๋อ
น้ำซอง
โอ้ค่ะ
น้ำซอง
อ๋อเมื่อนั้นเมื่อกี้เราไปอยู่ทางคุณแต่เราแนมลงมา
เฮากะอันนี้ก็เป็นสำหรับ นักท่องเที่ยวอ่ะเขามานั่งเรือชมบรรยากาศน้ำซ่อง
เรือให้บริการ
มีเรืออันนี้เป็น คนขับเรือหมดเลย
เราสอมมองเลย
คนขับเรือหมดเลย
ทั้งขับเรือ ขับส่งนักท่องเที่ยวแล้วก็หาปลาเขาสบาย ปลาผัก
อันนี้ก็มองเสา
ความบรรยากาศ พอสาย
โรงแรมคือกัน อ้าวข้าวจีนี่คือข้าวจีเมืองวังเวียงเดี๋ยวเราจะพาไปกินอีกหลายๆสูตร
โอเค
เอาสูตรนี้ลองชิมเบิ่งก่อน เองเด้ล่ะ
ยังไงโอ้ใหญ่แฮงอ่ะ
เขา มันใหญ่แห้งนะ
อืม
บีบีบีกันมาดูเอาจังน้อยเอาจังน้อยเออบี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 เข้าไป
อ่ะ โอ้ได้ดูอย่าดูอย่าอยู่นี่
บีบีบีเออบี
บ้า
กัดเลยเขาใส่ชีสน้ำได้
มา ใส่ชีสนำขูดชีสนำ
ใส่ชีสน้ำเจ้ากับบี้ให้มันแปะๆแน่
กินไปนี้เลยอ่ะ
ใช่เลยบ่
อ่ะฮะ อืม อืม อืม
กินข้างน้ำซ่องเลยข้างหลังนี่คือน้ำซ่องนะเนี่ย
อื ม อืม
ดึงอ้อดึงอ้อ
อืมแซ่บ
เออนี่คือข้าวจี่นะ ข้าวจี่แบบว่าคล้ายๆเขาเอาไปพัดในกระทะโรตี
แม่
พัดในกระทะโรตี
กินกับน้ำซองโอ้บรรยากาศดี
บรรยากาศดีเลยทั้งพุ้นโรงแรมเต็มเลย
อาหารก็แซ่บ
โรงแรมเต็มแต่ว่ารู้สึกว่านักท่องเที่ยวจะบางๆเล็กน้อย
เนาะ
นะนักท่องเที่ยวจะบางๆเล็กน้อยก็ราคาโรงแรมก็ถือว่าบ่แพงนะลองมาสัมผัสได้ครับที่วังเวียงนะฮะเดี๋ยวกินเสร็จแล้วผมจะพาน้องปราดไปเลาะอีกจักหน่อยหนึ่งนะฮะ
บ่หลายเนาะ
เลาะจนก็มันจะค้ำบ่ละเอาจนค้ำมาเลยกว่ามื้อนี้
มาเอาจนค่ำเลยมาค่ำเลยแหละ
จนค้ำเลยดีกว่า เอาขอกินนะเด้อ
ได้นะ
ข้าวจี่วังเวียงนะครับเฮาก็ต้องมันใส่ชีสน้ำอ่ะมันใส่ชีสน้ำเฮาบี้ให้มันอย่างซี่
อืม แซ่บเลย กินตอนเช้านี่ป้าสุดยอดเลย
ก้อนเดียวอยู่
เนาะหมดมือเลยอ่ะ
สองคน ก้อนเดียวอยู่เลย
ก้อนหนึ่งตัดเครื่องเลยอ่ะได้กินทั้งสองคน อืม แซ่บแซ่บ ภาษาใส่ได้เลย อืม
โรงแรมเปิดใหม่ฮะ โรงแรมเปิดใหม่มีกระเสาเอจะบีเลย
งามเนาะ
พุดขึ้นเป็นดอกเฮดเลยโรงแรม สุดยอดเลย เอาวังเวียง นี่แหละวังเวียงครับวังเวียงนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ อันดับต้นๆของสปป.ลาวเลยนะครับเอ่ยถึงวังเวียงไผ่บ่ฮู้จักกะแปลกแล้วนะครับ
ผู้รักจับ
มีเบียร์น้ำอ้ายจับมือปธรรมดา มีเบียร์ลาวน้ำ เออ
รถบัส <laughs> มีโมพร้อมมีโมบุญพร้อมอ่ะ
โอ้มีแต่หมาพุ่นอ่ะ
อ้าวมา
หมาผมเป็นงูเลยหมา
อ๋อนึกว่างัว
<laughs> เฮ้ยนี่เขาห้ามผ่านน่ะเขาเอสสะพานไหม นี่ อยู่วังเวียงเขาเอสสะพานข้ามไม้ครับนี่ปาดเอสข้ามไม้ห้ามผ่านนี่ห้ามผ่านทางข้างหน้ามีการก่อสร้าง
โอ้
เบิ่งรถคันนี้
แต่ว่าเขาผ่านได้
เขาไป
ไปได้
เข้าไปได้เข้าก็ไปได้ไป
ก็ไปได้
แต่ว่างามมากเลยขวามือเห็นว่า
น้องงามเนาะเป็นยิ้ม
ภูเขา อยู่ภูเขา
อาจย้อนแสงในหนึ่งคนแต่ว่า อันมาเห็นตัวจริงเลยที่งาม
ภูเขา
โอ
เขาไปทางไหนล่ะ
้
มันไปได้
แล้วรถเขาด้วย เขาข้าม
ตาม ก็ตามเขาไปแหละ มันเป็นสะพานไม้ มันเป็นสะพานไม้นี่ใกล้ๆกันนะสะพานที่เขาข้ามอ่ะ พุ่นซ้ายมือไกลๆพุ่น
อ๋อลงเลยนะเนาะ
ที่เฮาซ้ายอยู่ที่เฮาข้ามมา
ไม่สะพานใหม่
อันนี้สะพานไม้อู้โรงแรม หลายเนาะ
สร้างไปนะ
เขาก็ห้ามผ่านอยู่โอ้ตายแล้วบัดนี้ ขี้ต้ม ขี้ต้มขี้ต้มทั้งนั้นเลย โอ้ตายกูตายบัดนี้ ย่านแต่สแลกแล้ว
อะไรกัน
ฮะ
รถเขาหูคือรถเขาเลย
แล้วเขาคือรถเขาเนาะมันเป็นขี้ตมเขาบ่อยากไปอ่ะ
มา
ฮะโอ้มันไก่โพดโอ้ยตาย ตายสแลกไปเอารถเขามาตัวที่ป้าเฮาย้อนกลับไปทางอื่นดีกว่า
เนาะเดี๋ยวเขาลงกันเฮ้ย เดี๋ยว
ถ้ำจัง เดี๋ยวเราเข้าถ้ำจังก่อน น่าจะเสียปีนะ
โอ้ นี่เขาทำจัง
ถ้ำจัง
ทำจัง
ปีคนละทะเล
ไม่ดี
สองคนฮะปิดละ
อ่า
<laughs> โอ้ปิด4 โมงเค
มื้อวันพรุ่งนี้เด้อ
มื่น มื่นดีกว่าเนาะ
เออ8 โมง
โดย
8 โมงเช้าเขาเปิด
โอเคโอเคเอาเขาวนกลับก่อนเขาขี่ไปเบิ้งก็เขาก็วนกลับละ
ที่ไปเบิ่งบ่ได้ได้
บ่ได้บ่
ไปพุ่นเลยก็จะเห็นกระจกข้ามไปข้ามมาไปสิอยากข้ามน้ำเขา
โอ้บ่เนาะโอเค
อ๋อ
<laughs> มือดีกว่าเนาะ
มื้ออื่นดีก่อนเพราะว่าเขาจะเว้าให้เฮา
โดย โอเค ปะ
วันพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่
โดย
โอเคโอเคเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง อ้าวอดได้เบิ่งมื้อดีกว่าเนาะมื้อดีกว่านี่คือทำจางเฮาค่าแต่ไปเสียเวลาทางพุ้น
อืม
ก็เลยอดเลย
โอ้เขาจะเห็นอย่างนั้นโอ้เข้าใจ
ทางเทิงยังไง
ป้า
โอ้พารามอเตอร์อันนี้พารามอเตอร์นี่นะ
โหว่า
เขาจะไปลงจอดมองกันแหละ มองสกายอ่ะ
เออ
แต่กับบินที่ก็เสียวฟ้าผ่าใช่ไหม
เดี๋ยวเนาะเพราะว่าท้องฟ้ามืดเลย
เสียวฟ้าผ่าปะ ถ้ำจัง
ไปซะสัตว์
บ่ได้ไปซ้ำ รถยังหลายเลยเมืองวังเวียง โอ้สิงกันโคตรเลยอ่ะ ฝรั่งมั่งค้า ไทยจีน ญี่ปุ่นครบเบิดครับอยู่นี่ครับเกาหลีน้ำ สุดยอดเลยตื่นตาตื่นใจเนาะป้าเนาะ
ตาตื่นใจ
ตื่นตาตื่นใจ
สวยงามเลยอ่ะ
นี่เท้าสิมากินข้าวจี้นี่ซ้ายมือนี่ แนะนำเลยมากินทางนี้ดีกว่าครับ ราคาก็โอ้โหถือกว่า มัน30,000นึงอ่ะเข้าไปกินอย่างอันนั้น30 40โอ้แล้วแต่แล้วแต่
ไปทางใน
อันนี้บอลลูนเหมือน บอลลูน นี่เราบอลลูนบอลลูนกำลังไปอ่ะเนื้อสีเบื้องบอลลูนขึ้นปะ
เบิ่งกันนะ
ฮะ
เบิ่งกันได้ หมดแล้วตัวนี้
โอ้บอลลูนกำลังขึ้นนะแต่เดี๋ยวซาสักพักเขาไปเลาะทำพุนก่อน โอ้ยเดี๋ยวพาเลาะเข้าไปในซอยหน่อย
อ๋อตัวนี้
เออปะ เดี๋ยวพาน้องปาดเลาะนะฮะเสร็จแล้วพาไปเบิ่งบอลลูนขึ้น40,000 45,000เพราะมันก็แล้วแต่ราคาเนาะ
เนี่ยนะคะ
แล้วแต่ราคา ข้าวจี้อยู่นี้เดี๋ยวเรามาหากินแถวนี้มื้ออื่นพุ่นล่ะ มื้ออื่นหรือว่าก้อนนอน เออก้อนเดียวนี่อิ่มแทนเข้าเลยอ่ะ เอา เนาะทำจังเข้าบ่ได้ ลัดเลาะออกมาน้ำซอง
เขาออกมา
นี่ปาดเขาจะลงไว้บ่
ลงไหม
เขาบ่ติดป้ายห้าม
แต่ที่มันมีฝรั่งน้อยไงเบิ่ง
นางน้อยน่ารัก
ฮัลโหล
Hello how are you
Hi
น่ารักฝรั่งน้อย
น่ารักแฮง
แม่สิเว้าลาวอย่างเดียวเว้ย
สบายดี
อ๋อข้างใต้เป็นรีสอร์ทปัด
รีสอร์ท
เออเป็นรีสอร์ท
ห้องพัก
นี่ เบิดละสุดละเด้ นี่เป็นรีสอร์ทมองนี่นะ
ข้างนอก
โอ้
เป็นไม้เลยอ่ะ
เป็นรีสอร์ท โอ้เป็นสายน้ำ อันนี้จะไหลลงไปน้ำซ่อง เออข้างนี้เป็นรีสอร์ทปิด เป็นรีสอร์ทปิดละเรียบร้อย
เขาปิดแล้ว
นะเป็นเฮือนนี่สิ แต่เขาปิด
เป็นเฮือน เป็นซุ้มเป็นซุ้มโอ้
เปิดบ่ได้ อ๋อเขานึกว่าเขาเปิด โอ้ นึกว่าเปิด
อ๋อหางแล้ว เนาะ
มันหาง
หางแล้วเขาไปได้บุญแล้วนะ
แล้วมีพนักงานต้อนรับอยู่คนหนึ่งเป็นนักเรียนพร้อมนักศึกษาตัวนั้น
เด้ เนาะ
นักศึกษาผิวขาวว้าย มาดึกๆนี่ <laughs> หลอนเลยอะ
หลอนเลยล่ะ โอ
เอา
้
โรงแรมฮะ วังเวียงกับเปลี่ยนไปหลายเติบเลย เอาฝนสิมาแล้วเดี๋ยวเราไปเลาะอีกจักหน่อยปะ
ฮะล็อกอีกสูงแน่
<laughs> ผู้สาวผู้เขางามวังเวียงมุมนี้
งามอ่ะ
งามอ่ะ เจ้าเขามีอย่างข้างหน้าเฮินงามงามพุดอ่ะ
เออเห็นแล้ว
ฮะ เขามีอย่างอ่ะ
ก็เลย อันนี้เป็นเพื่อนคนเลย
เฮินบ่ เออเฮินคน
ว่าเป็นเพื่อนคน
เฮินคน
อีหลีเลยเพื่อนคนใหญ่แฮง
คืองามใช่ปะ
เนาะ
เฮินผู้ใดคืองาม
คือเป็นเพื่อนพักหลายกว่า
เออมีรถจอดอยู่
เออพูดทางในพูดจะมีก่อน จะมีรีสอร์ทอยู่ ไอ้ก็จะเอาพายอยู่แบบขยับไป
บ่เอาเอาขี่เบิ้ง
นิกเมาเทินมาเทิน
Big Mountain
ร้านอาหาร
Big Mountain
อ๋อมีขับเข้าไปก็จะเห็นภูผาอย่างชัดเจน
งามงามงามมากมาก
งามแฮง
แต่มีคำว่าทำมันจะอยู่มองใดเนาะ อันนี้ก็ปิด ฮัลโหล โอ้ โอ้น้ำนี่
อ๋อน้ำไหลแท้
น้ำไหล
มันไหลลง
แล้วไหลลงน้ำซ่องด้านหน้าเนี่ยเอา
โอ้มันเป็นพ่อลินอีหลีเลย มันเป็นพ่อลินอีหลีเลยอ่ะอ้าวค่ะค่ะ
เอามีบอลเลนน้ำบ่
นี่เขาจะเอาใครเอาเรือคายักมาพายเลย
โอ้น้ำไหลนะ
ป้าค่ะค่ะ
ว่าทางพุทธเป็นร้านอาหาร
อ๋อ
ทางพุทธเป็นร้านอาหาร
โอ้
เอาเข้าไปยังไงทางพุทธ
ลอง
ฮะ
ลงกันเด้อ
ทางพุทธก็ข้ามยังไงอ๋อพุ่นมันมีขัว
หัว
ข้าม สุดยอดเลยน้ำไหล คักยูมองนี้น่ะ มันจะมีสะพานปาดจะมีสะพานข้ามไปพี แล้วก็ไปลงพุ้น ตึมๆเลยทางพุ้นเป็นร้านแสงเพชรบ่ ถ้ำล่มอ๋อเป็นถ้ำ ร้านแสงเพชรถ้ำล่มถ้ำล่มอยู่มองไหนน่ะ เดี๋ยวข้ามไปเบิ่งกันครับ โอ้น้ำซองยังไหลเลยฮะตอนนี้ทางพุ้นเป็นร้านอาหาร ร้านอาหารถ้ำล่ม ตึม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 เลยแล้วก็มีเรือคายักนะครับพัดมาจากทางพุ้นเลย น่าจะลงไปฮอดพุ้นเลยนะฮะ ลงไปฮอดเมืองวังเวียงเลย น้ำไหลลงมาจากข้างเทิงครับ สมทบกับสายน้ำซ่องนี้ให้ปริมาณน้ำแบบจัดเต็มเลย ถ้ำลม ร้านอาหารแสงเพชรถ้ำลม แสดงว่าแถวนี้มีถ้ำฮะมีถ้ำท่องเที่ยว แต่ว่าทางเส้นนี้งามๆเลยภูเขาบัด มันเป็นถ้ำนางฟ้าแต่เฮาไปบ่ได้จักถ้ำเลยถ้ำลมถ้ำนางฟ้า ไปบ่ได้ว่ามันมืดมืดแล้วได้แค่ขี่มาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆครับ ขี่มาเบิ่งบรรยากาศว่าโอ้ภูเขาหินปูนที่อยู่ด้านหน้าเฮานี้คืองามแท้ ภูเขาหินปูนทางซ้ายมือมีเฮิรนคนเทิงเขาปาดเห็นบ่เห็นบ่น่ะซ้ายมือไกล
ฟ้างาม
เขาคือไปสร้างใดเป็นวัดบ่จังได บ่แม่นวัดนะ
เออนั่นแหละ
แม่นตี้
เนาะแดงๆนะราคา
พุ่นน่ะ
เป็นวัดเหรอ
บ่ฮู้คือกัน
อ๋อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหละรถเล่น
บ่ มันคือไก่แท้ล่ะแถวนี้ทางคืองามเนี่ย โอ้สุดยอดเลยอะ ฟ้าที่ถ้ำนอน
อ๋อทำนางฟ้ากับทำนอนอันเดียวกัน
โอ้ถ้ำนางฟ้าถ้ำนอน
อ๋อที่เขาเห็นอันแดงๆคือแบบซิปไลน์
ซิปไลน์เฮาบ่ โอ้นี่ซิปไลน์
ลงขับรถตรงนี้
อ๋อเป็นจุดที่เขามาปล่อยนักท่องเที่ยวเล่นน้ำมองนี้เหรอโอ้พุ่นอะซิปไลน์ ลอยเลยโอ้ยอันนี้พายมาแต่พุ่นฮะกระฮอดนี้ คักแท้วะ อ๋อเดี๋ยวมื้ออื่นเฮามาเบิ่งไอ้บ่เคยมาได้ทางนี้เด้ ครัวสีฟ้า
ก็บ่เคยเห็น
จะจื้อทางมาได้บ่
จื่อได้
จื้อได้เนาะพุ่นน่ะ โอ้โหเป็นแต่ส้นกันแท้พุ่นน่ะ โอ้ เป็นแต่ส้นกันแท้คักแท้
แต่หมด
ล่องเรือ
คักเพลงนะ
<laughs> ล่องเรือคายัก ล่องจากนี้ลงไปทางปูนทางใต้เลย นะนี่ฮะเรือโอ้น้ำมันไหลมาเลยขี้มันเลยเนาะ อ๋อ
โดนเล่นหมุนเลย
ทางนี้เป็นสะพานสีฟ้าเดี๋ยวมื้อทำมาเบิ่งกันดีกว่าอันนั้นนะเข้าไปเห็นถ้ำยังถึงพุ่นนะ
โอ้น้องเห็นละ
เข้าไปตอนนี้มันมืดแล้วล่ะเดี๋ยวมืดถ้าจึงมาเบิ่งบรรยากาศ เก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้เบิ่งนะครับอันนี้ zipline ครับจี๊ดจี๊ดอยู่นี่เนี่ย
ได้
กะโบเบตยานมาได้ zipline อยู่นี่มีน้ำอยู่ใต้เนาะนั่นน่ะ zipline พูดได้ zipline ครับ กะโบเป็นตาย่านปะไหน เนาะ
คือเป็นระยะ
โบเป็นตาย่านปะไหน
หลายเนาะอยู่ตรงนี้เนาะ
เอาเดี๋ยวเฮาเก็บภาพบรรยากาศแล้ว ค่อยว่ากันมื้ออื่นนะครับมื้ออื่นเราจะได้มาเจอกันอยู่นี่แหละอยู่ถ้ำแห่งนี้แหละนะฮะ มื้อนี้ครับน้องสาวก็น่าจะจบ ยุติการเดินทางสำหรับมื้อนี้อยู่มองนี้หรือว่าตอนแรกเฮาน่าจะได้พบกันอีกในบรรยากาศยามมื้อแลงนะการเดินทางของเฮามื้อนี้ก็มาฮอดที่วังเวียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิไปบ้องท่องเที่ยวหลายบ้อนก็เขาปิดเบิดเพราะมันค่ำแล้ว4 โมงแลงเขาก็ปิดแล้วอย่างเช่นถ้ำนางฟ้ากับถ้ำอย่างก็อยู่นี่
ทำลม
ถ้ำล่มอยู่ผุนแต่ถ้ำนางฟ้านี่น่าจะได้รับน่าจะน่าสนใจกว่าเพราะว่าสะพานข้ามนี่แบบบักใหญ่นึงเลยนะฮะอันนี้คือกิจกรรมเรือคายักนะครับเรือคายักก็สามารถมันล่องได้
ทำหู
เอาอันนั้นคือพายถอยหลัง <laughs> อันนั้นพายถอยหลัง <laughs> เอาโอ้อันนี้ เสียวเรือหางยาว อ่ะให้นางปาดเสียบบรรยากาศแล้วเราก็ค่อยเดินทางเข้าไปในเมือง